ตัวนี้ละเนาะโซนเนาะ นี่เอา จ้า สิไปใส่บาตรกันค่ะ สิพาไปใส่บาตรหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ตัวใดก็ได้ดอกเนาะ
โอ้ย ตัวใดก็ได้เพิ่นละ เพิ่นบ่จับ
หน้าบ้านหนึ่งแม่
<laughs> เพิ่นบ่จับดอก เพิ่นบ่ว่าตัวนี้เสื้อบ่งามบ่ให้ใส่ เพิ่นบ่ว่าดอก
ภาษาไปหน้าบ้านหนึ่งแม่
ยายนี่ไปนุ่งเสื้อตัวใหม่ ตัวนี้นุ่งบ่งามบ่ให้ใส่ ค่ะสิว่า
เห็นก็เห็นตั้งแต่พระซื่อ
อ่ะ เร็วๆ เพิ่นสิมาก่อนลูก เอาไปใส่บาตรจ้ะ
ที่สองอันพอเด้อ
ใส่บาตรหน้าบ้าน
ไป ไป
เออ
อ่ะ
ไป น้องอ้อยไปเอาของ แม่ บัดนี้ก็ค่อยเอาแม่โซนลงไป อ้อยไปถือเอาของลง อีแม่ก็ค่อยย่างย่าง เออ เออ ไป
ย่างไปถ่าย
แล้วน้องอ้อยไปเอาของลูก
ย่างไปถ่ายอยู่พุ่นค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว กล้วยบ่สุก กล้วยบ่สุก
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เป็นส่วนคอยอยู่ด้วย หาอยู่ไป หาลูก
มาใส่บาตร
โอ้ย ลูกสวยมันไม่ยาก
จตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ แต่เห็นหนึ่งว่าสิออกมา ออกมาแล้วมาฮอดพี้แล้ว มาตัวนั้น
ให้เราเฮ็ดทำตัวเอง ใส่บาตรค่ะ ใส่บาตรจ้า
เดี๋ยวแม่สิพา ง่ายอันนี้นะน้องออย
ใส่บาตรเช้าค่ะ นั่นล่ะค่ะ <laughs> ย่างไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ
มาอันยกอันนี้ซอยแม่